สวัสดีครับพบกับผมช่องคิดฮอดบ้านเกิดนะครับ ไป ไปเลยลูกเดินไป วันนี้มานานะครับ พาพี่ เอฟ ซี มาชม หลังจากหว่านข้าวเมื่อวานครับ ซ่อมนาครับ หลังจากน้ำท่วมไปนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ นี่พาลูกสาวมาด้วยครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ คงอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวไปรับชมฝั่งนู้นครับ ครับนี่ครับ หว่านเมื่อวานครับ เริ่มทำกันแล้วนะครับ ซ่อมข้าวนะครับ หลังจากน้ำท่วมไปนะครับ พี่ชายมาหว่านเมื่อวานนะครับ เช้านี้ก็มาสูบน้ำออกครับ ซ่อมไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกฝั่งเลยนะครับว่า ข้าวที่ใส่ปุ๋ยประมาณสี่วันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ครับ ทำการสูบน้ำออกครับ ลงทุนลงแรงไปใช่ว่าจะได้เลยนะครับ การทำนานะครับ อุปสรรค มีทุกอย่างครับ ฝั่งนี้ลงทุนไปเกือบสามพันนะครับ ก็หายไปในพริบตานะครับกับน้ำนะครับ นี่พี่ชายก็เริ่มทำใหม่นะครับ เมื่อวานมาเอามาหว่านใหม่นะครับ ข้างๆนี่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ฝั่งนู้นก็ทำแล้วนะครับ ป้าเขาก็ทำแล้วครับฝั่งนู้น ฝั่งนี้ของพี่ชาย ก็ทำแล้วครับข้างๆ ครับหลังจากการหว่านปุ๋ยนะครับ ประมาณสี่วันนะครับ นี่ครับผม สวยงามครับ ข้าวเริ่มเขียวเลยครับ เห็นไหมครับ อายุข้าวนะครับ ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันนะครับ ข้าวสวยไหมลูก
ไหน
สวยมากเลย
ขอจับได้ไหม
อืมอ่ะจับจับลงไปจับข้าวเลย
ฮะ ลงจับคนด้วย
ไม่เอา
ยังจับข้าว
ไม่เอาเลยมันตก ไปดูปลาที่นู่นฝั่งโน้นมีปลายัง
อยากทำมือ
นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ
อย่าอู้
ครับผมพามาชม ข้าวนะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยได้ สามสี่ วันนะครับ เห็นไหมครับ ต้นข้าวเขียวเลยนะครับ สวยงามครับ ถ้าชอบก็ฝาก พี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคิดฮอดบ้านเกิดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ